สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับ Crypto Today ประจำวันที่ 27 มิถุนายนนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน เริ่มต้นกับตัว BTC ครับ หลังจาก ที่ราคาได้ร่วงตกลงกันมานานนะครับในระดับภาพ Time Frame Week ครับเริ่มมีสัญญาณสีเขียว เกิดขึ้นครับ มีสัญญาณ reject กลับไปย่อยลงไปในภาพ Time Frame Day ครับ จะเห็นได้ว่า เส้นราคา หลังจากที่ราคาร่วงตกลงไปอยู่ที่ล่างสุดครับ ประมาณ 17,000 เหรียญครับณตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือเส้น 20,000 เหรียญครับ กราฟมีพฤติกรรมที่ เพิ่มขึ้นครับ มีราคาที่ดีดกลับขึ้นไปครับ ทำทรงกราฟ ที่สูงขึ้นครับ ทรงกราฟที่สูงขึ้นในที่นี้ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ครับยกไฮยกโล นี่คือพฤติกรรมที่สูงขึ้นครับ ผมจะย่อยไปในภาพ Time Frame 4 ชั่วโมงเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นครับ แต่ย้อนกลับไปนิดนึงครับที่บริเวณนี้ครับ เกิดเป็นภาพ Bullish Engulfing ครับ คือการกลืนกินโดยสมบูรณ์ครับ ซึ่งถ้าเกิดนำสองแท่งนี้มารวมกันก็จะเกิดเป็นภาพแท่งสีเขียว แล้วก็มีไส้ ประมาณนี้ครับ ย่อยลงไปในภาพ Time Frame 4 ชั่วโมง จะเห็นภาพที่ชัดขึ้นครับ จะเห็นได้ว่า ราคาผมได้ตีเส้น ที่เป็น trend line สองเส้นนี้ครับราคาได้วิ่งอยู่ในกรอบ เส้นนี้ครับ ซึ่งมีพฤติกรรมที่ ทำทรงกราฟที่สูงขึ้นครับ จากภาพ time frame 4 ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ แท่งแดงล่าสุดตั้งแต่วันที่ 23 ครับ เริ่มมีสัญญาณ bullish ประกอบกับภาพ RSI ที่อยู่บริเวณเส้นกลางครับ เริ่มทำ High ยก Low ยก High ขึ้นครับ บริเวณนี้ วิ่งอยู่ใน channel นี้ครับ และณวันนี้ครับ ราคา ยังสามารถยืนอยู่เหนือเส้น 20,000 เหรียญครับ ที่ราคา 21,000 เหรียญครับ RSI ชี้ขึ้นครับ อยู่บริเวณเส้นกลางครับ แต่ต้องมาดูก่อนครับว่า สามารถเบรกเส้นที่เป็น trend line เส้นนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เจอกับแนวรับ เจอกับแนวต้านครับ ซึ่งเป็นแนวรับในอดีต เบรกขึ้นไปได้หรือเปล่าครับ ปลายทางต่อไปจะอยู่ที่ 22,700 เหรียญ ซึ่งถ้าสามารถเบรกเส้นนี้ขึ้นไปได้ เป้าไกลๆก็อยู่ที่ประมาณ ราคา เส้น EMA 200 ครับ หรือที่ราคาประมาณ 25,000 เหรียญ หรือถ้าไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ครับ ก็กลับมาแนวรับเดิม ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 เหรียญครับ ถ้าใครที่ได้เข้าไปแล้วบริเวณนี้ หรือ บริเวณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าราคา ตกล่วงอยู่มาหล่นลงมาที่ 20,000 เหรียญ แนวรับ เดิมเส้นนี้ครับ คงต้องออกก่อนครับ เพราะว่าตัวกราฟ ยังไม่ทำทรงขาขึ้นครับ ต้องออก เพราะถ้าหลุดเส้นนี้ครับ เป้าหมายต่อไปก็จะหลุดนี่ ถ้าอยู่หลุดมาที่ 17,000 เหรียญนี่แน่นอนครับ ที่ลุ้นอยู่ก็ต้องออกทุกกรณี อีกเคสหนึ่งครับ เพื่อนๆที่เปิด short ไว้บริเวณนี้ครับ ณวันนี้เฉลยแล้วครับ โดนล้าง short เช่นเคยครับ เป็นธรรมดาของกราฟครับ เมื่อราคา ขึ้น สูงขึ้นไปมากๆ ก็ย่อมกลับลงมาพักตัวครับ ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นส่วนของตัวเหรียญอีเธอเรียมครับ ส่งคล้ายๆกัน ก็หลุดเส้น trend line ที่มองว่าเป็น uptrend จากเมื่อวานครับลงมาเหมือนกันครับ ในภาพ Time Frame Day ย่อยลงไปในภาพ4ชั่วโมงครับ หลังจากที่หายไปหลายวันครับได้ไปศึกษาเพิ่มครับเกี่ยวกับ จิตวิทยาการเทรด ก็ก่อนหน้านี้พักเทรดมาสักระยะหนึ่งแล้วครับเนื่องจากมองแล้วเนี่ยกราฟยังเป็นทรงขาลงซึ่งการขึ้นไปเนี่ยเป็นสัญญาณหลายๆช่องก็บอกเป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง ในการที่ตัวกราฟเนี่ยทำทรงเป็นตัวราคาที่เริ่มขึ้นกลับมาแล้วแต่ทีนี้เนี่ย ในหลายๆเส้น แนวต้านเนี่ย มีนัยยะสำคัญอยู่ครับเพราะถ้าเกิด อย่างภาพนี้เนี่ยถ้าไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้เนี่ย หรือเบรกขึ้นไปได้เราก็ต้องรอหลุด เพราะว่าถ้าเข้าบริเวณนี้ เอา risk reward มากลาง บริเวณนี้ครับ ยังไม่ถึง2เท่าครับ ก็ไม่คุ้มที่จะเสี่ยง เหลือเพื่อนๆคิดว่าคุ้มเสี่ยง ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ อย่างกรณีนี้ถ้าเข้าบริเวณนี้ถ้าเสีย1ถ้าได้ก็1เข้าไป10ถ้าเสียเสีย10ถ้าได้ก็ได้แค่10สำหรับส่วนตัวผมมองว่ายังไม่คุ้มค่าครับ Money Management เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะสุดท้ายแล้ว พอร์ตของเรา จะเป็นไปในทิศทางบวกหรือลบ ขึ้นอยู่ที่เรากำหนดครับ กำไรไม่สามารถกำหนดได้แต่ความเสี่ยงเราสามารถกำหนดได้ครับ ต่อไปจะเป็นตัวเหรียญ XRP ที่เคยนำเสนอไว้ก่อนหน้านี้ก็ยังวิ่งอยู่ใน channel นี้ครับกรอบราคา sideway อยู่ที่ประมาณ 0.35 จนถึง 0.36 0.37 โดยประมาณครับยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 ประมาณนี้ เริ่มต้นวันจันทร์ครับ ก็ยังมีเขียวๆกลับมาบ้างครับ สำหรับตัวของ XRP เนี่ย ที่เงียบหายซบเซาไปนานครับหลังจากวันที่ 23 ขึ้นมาครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ได้เบรกเส้น EMA 50 ขึ้นไปแตะเส้น EMA 200 ครับและล่วงกลับลงมา เวฟที่ 2 ครับบริเวณที่ 2 พยายามดีดกลับขึ้นไปก็ล่วงกลับลงมาครับ อันนี้เกิดเป็นสัญญาณ reject กลับขึ้นไปครับก็ต้องรอดูครับว่า สามารถเบรกเส้น EMA 200 ขึ้นไปหรือเปล่า แล้วเมื่อเบรกเส้น EMA 200 สามารถยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 ก็ต้องดูต่อไปครับว่า ปลายทางต่อไป แนวต้านซึ่งเคยเป็นแนวรับในอดีตเนี่ยสามารถเบรกขึ้นไปหรือเปล่าเพราะถ้ายังไม่เบรกขึ้นไป ความคุ้มได้คุ้มเสียก็ยังไม่ถึง2เท่า มุมมองก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงครับ สำหรับวันนี้คร่าวๆครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้น ก็ ลองศึกษาเข้าไปดูครับ มองให้สนุกครับแต่ถ้าเกิดขาดทุนก็ไม่ค่อยสนุกเช่นกันครับ ก็พยายามศึกษาดีๆครับ อย่างที่ หลายๆท่านเคยกล่าวไว้ครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับการวิเคราะห์นี้เป็นไปตามกราฟครับไม่ได้ชี้ชวนให้มีการลงทุนแต่อย่างใดครับ เหตุผลที่นำมาเสนอก็ว่าไปตามกราฟที่มันเกิดขึ้นครับ ไม่มีการมโน หรือถ้ากล่าวสั้นๆก็ได้ครับ มันอยู่ที่เรามองหรือไบแอดว่ามันจะขึ้นก็ลองพิจารณาเส้นแนวรับแนวต้าน ให้ดีก่อนนะครับ โอเคคร่าวๆครับวันนี้เช่นเคยครับหมั่นดูแลรักษาสุขภาพครับ ปลดล็อกแล้วถอดแมส อยู่ในที่คนเยอะก็ save ได้ก็ save นะครับ